สวัสดีครับพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่าน ขอยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่การอธิษฐานวิงวอนเพื่อประเทศไทยในวันนี้นะครับผมดลภาคพิทยาการนุรัตน์หรือว่าคุณครูดล วันนี้ก็จะนำพี่น้องในการอธิษฐานร่วมกันนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ เราได้ มาอธิษฐานร่วมกันในวันนี้นะครับในช่วงที่สองนี้เราจะมีโอกาสได้อธิษฐานในหัวข้ออนุชนวัยรุ่นคนหนุ่มสาวนะครับต้องบอกว่าหัวข้อนี้ก็เป็นหัวข้อที่มีความสำคัญนะครับที่เราจะได้อธิษฐานเพื่อคนหนุ่มสาวของพระเจ้านะครับเพราะว่าคริสตจักรนั้นจำเป็นต้องมีคนหนุ่มสาวที่จะ ได้มามีส่วนในการสานต่อภารกิจงานรับใช้ในคริสตจักรแล้วก็คนหนุ่มสาวก็เป็นกำลังสำคัญของคริสตจักรนะครับ ก็อยากจะนำพี่น้องที่เราจะอธิษฐานร่วมกันเลยนะครับวันนี้มีหัวข้อที่อยากจะนำพี่น้องอธิษฐานร่วมกันนะครับห้าหัวข้อที่อยากจะเชิญชวนพี่น้องที่เราจะมีส่วนร่วมอธิษฐานเพื่อคนหนุ่มสาวร่วมกันนะครับ และในหัวข้อแรกที่ผมอยากจะนำพี่น้องอธิษฐานร่วมกันนะครับผมนึกถึงการดำเนินชีวิตของคนหนุ่มสาวนะครับในทุกๆวันนี้ถ้าเกิดว่าคนหนุ่มสาวมีการดำเนินชีวิตที่ ไม่มีเป้าหมายนะครับก็อาจจะส่งผลต่อการ ที่เขาจะ จะไปถึงเป้าหมายได้ไหมหรือว่าการที่เขาจะดำเนินชีวิตโดยที่ ไม่มีการวางแผนนั้นก็จะเป็นสิ่งที่อาจจะทำให้เขาไม่ถึงเป้าหมายนะครับดังนั้นในหัวข้อนี้ผมอยากจะนำพี่น้องอธิษฐานร่วมกันเพื่อคนหนุ่มสาวในการที่จะดำเนินชีวิตอย่างมีเป้าหมายนะครับเพื่อให้ชีวิตของเขาเป็นชีวิตที่มีประสิทธิภาพนะครับเราจะอธิษฐานร่วมกันนะครับขอพระเจ้าอวยพรให้คนหนุ่มสาวของพระเจ้าที่จะดำเนินชีวิตอย่างมีเป้าหมายเราร่วมกันอธิษฐานในหัวข้อแรกนะครับ โมทนาขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์ในวันนี้ที่พระองค์นั้นทรงนำเราให้เราได้เข้ามาอธิษฐานร่วมกันเราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงนำให้เราอธิษฐานเพื่อคนหนุ่มสาวเพราะว่าคนหนุ่มสาวก็เป็นกำลังของคริสตจักรและทำให้คริสตจักรนั้นสามารถดำเนินต่อไปได้เพราะมีคนหนุ่มคนสาวที่เขาอาจจะได้เข้ามามีบทบาทในคริสตจักรในเวลานี้เรานึกถึงคนหนุ่มสาวในการดำเนินชีวิตในทุกๆวัน หากเขามีการวางแผนชีวิตมีการดำเนินชีวิตอย่างมีเป้าหมายก็จะทำให้ ชีวิตของเขานั้นเป็นชีวิตที่มี ประสิทธิภาพหรือว่าเป็นชีวิตที่ดำเนินอย่าง มีการวางแผนอย่างมีเป้าหมายพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดเมตตาอวยพระพร คนหนุ่มสาวของพระเจ้าที่เขาจะมีการวางแผนในการดำเนินชีวิตเมื่อเขาตื่นขึ้นมาในตอนเช้าหรือว่าในทุกๆวันที่เขาจะดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นการเรียนการทำงานขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรที่เขาเองจะมี การวางแผนชีวิตที่ดีมุ่งไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายในการเรียนหรือว่าอนาคตข้างหน้าเป้าหมายในการทำงานหรือว่าเป้าหมายในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้าน การเงินหรือว่าการที่เขาจะมีแผนในอนาคตข้างหน้าก็ขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดนำโดยพระองค์เจ้าค่ะอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรให้คนหนุ่มสาวนั้นที่จะดำเนินมุ่งไปสู่เป้าหมายและ พึ่งพาพระเจ้าให้พระเจ้าเป็นผู้นำในเป้าหมายนั้นๆไม่ว่าเขาจะ มีเป้าหมายอย่างไรก็ขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดนำที่เป้าหมายเหล่านั้นจะเป็นเป้าหมายที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและพระองค์จะทรงอยู่ด้วยพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงโปรดนำขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเหลือพระองค์เจ้าค่ะสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์โมทนาไว้วางใจในพระองค์พระเจ้าพระบิดาข้าพระองค์อธิษฐานร้องทูลต่อพระองค์ด้วยความเชื่ออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน หัวข้อที่สองที่เราจะอธิษฐานร่วมกันนะครับ อธิษฐานเพื่อคนหนุ่มสาวให้เขามีหัวใจในการรับใช้พระเจ้านะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าคนหนุ่มสาวนั้นมีความสามารถมีของประทานเมื่อเขาได้ทำสิ่งเหล่านั้นด้วยหัวใจถวายเกียรติพระเจ้าเราเชื่อว่าพระองค์จะทรงอวยพระพรผ่านงานรับใช้ต่างๆเหล่านั้นขอพระเจ้าอวยพรนะครับที่คนหนุ่มสาวจะรับใช้พระเจ้าด้วยหัวใจนะครับเราอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าในเวลานี้พระองค์เจ้าค่ะเราขออธิษฐานเพื่อคนหนุ่มสาวของพระเจ้าที่เขาจะ มีหัวใจในการรับใช้พระเจ้าเพราะเรารู้ว่าคนหนุ่มสาวหรือว่าอนุชนของพระเจ้านั้นเขามีความสามารถมีของประทานขอพระเจ้าอวยพรเขาที่เขาเองจะใช้ความรู้ความสามารถเหล่านั้นในการรับใช้พระเจ้าและรับใช้พระเจ้าด้วยหัวใจถวายเกียรติแด่พระองค์ขอพระองค์ที่จะทรงโปรดอวยพระพรที่คนหนุ่มสาวของพระเจ้าจะไม่ใช้ความรู้ความสามารถเหล่านั้นใน สิ่งอื่นๆที่ไม่ใช่สิ่งที่ถวายเกียรติพระเจ้าแต่เขาจะใช้ความรู้และหัวใจของเขารับใช้พระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดอวยพระพรเพราะเราเชื่อว่าเมื่อคนหนุ่มสาวได้รับใช้พระเจ้าถวายเกียรติแด่พระองค์พระองค์ก็จะทรงเพิ่มพูนให้แก่เขามากขึ้นมากขึ้นและเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าสูงสุดและขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดเทพระพรของพระองค์ผ่านการรับใช้ของอนุชนแล้วก็สิ่งเหล่านี้จะเป็นท่อพระพรไปถึงคนอื่นๆอีกมากมายจะทำให้คนอื่นได้ยินได้ฟังถึงข่าวประเสริฐของพระเจ้าผ่านทางหัวใจของคนหนุ่มสาวผ่าน งานรับใช้ต่างๆพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดช่วยและทรงนำต่อไปเราอธิษฐานร้องทูลต่อพระองค์ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน หัวข้อต่อมานะครับที่เราจะอธิษฐานร่วมกันนะครับขอพระเจ้าอวยพรให้ คนหนุ่มสาวหรือว่าอนุชนนั้นที่จะรักษาชีวิตให้บริสุทธิ์และเพื่อเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับให้ชีวิตนี้ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับเราอธิษฐานร่วมกันในหัวข้อที่สามนี้นะครับ ข้าแต่พระเจ้าในเวลานี้ข้าพระองค์ทั้งหลายขออธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรคนหนุ่มสาวในการที่เขาจะรักษาชีวิตนี้ให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเป็นชีวิตที่บริสุทธิ์ต่อพระองค์ไม่ว่าจะเป็นการรักษาชีวิตใน ดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้าตามพระคำของพระองค์ขอพระองค์ที่จะทรงโปรดอวยพระพรขอพระเจ้าปกป้องคนหนุ่มสาวทั้งในเรื่อง เรื่องเพศก็ดีเรื่องการที่เขาเองนั้นจะรักษาชีวิตให้บริสุทธิ์ เพื่อ ให้พระองค์ทรงได้รับเกียรตินั้นพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดปกป้องคนหนุ่มสาวทั้งในเรื่องของสิ่งล่อลวงต่างๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งเสพติดแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดปกป้องคนหนุ่มสาวที่เขาเองจะไม่นำตัวเองเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นแต่เขาจะรักษาชีวิตให้บริสุทธิ์พระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาขอพระองค์ทรงโปรดอวยพระพรคนหนุ่มสาวให้เขานั้นมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและให้ชีวิตนี้ เป็นที่สรรเสริญพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดนำและอวยพระพรคนหนุ่มสาวของพระเจ้าต่อไปข้าแต่พระเจ้าในเวลานี้เราอธิษฐานขอพระเจ้าทรงนำ คนหนุ่มสาวของพระเจ้าทุกๆวันโดยพระองค์เจ้าค่ะเพื่อชีวิตนี้จะเป็นชีวิตที่บริสุทธิ์ถวายเกียรติแด่พระเจ้าสูงสุดพระองค์เจ้าค่ะเราขออธิษฐานร้องทูลต่อพระองค์ ความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ครับหัวข้อต่อมานะครับที่เราจะอธิษฐานร่วมกันนะครับ ขอพระเจ้าทรงนำให้คนหนุ่มสาวนะครับที่เขานั้นจะ ดำเนินชีวิตนะครับโดยการที่ เสริมสร้างซึ่งกันและกันนะครับเพราะเรารู้ว่าคนหนุ่มสาวนะครับเขาก็ มีชีวิตที่เติบโตไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็อาจจะมีชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่เติบโตนะครับแต่บางคนก็อาจจะยังไม่ เติบโตนะครับแต่เราเชื่อว่าเมื่อคนหนุ่มสาวได้เสริมสร้างซึ่งกันและกันนะครับเขาก็จะได้ มีส่วนในชีวิตของซึ่งกันและกันแล้วก็จะนำ เพื่อนๆหรือว่า อนุชนด้วยกันในทางของพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรให้คนหนุ่มสาวที่จะเสริมสร้างชีวิตซึ่งกันและกันนะครับเราอธิษฐานร่วมกันครับข้าแต่พระเจ้าในเวลานี้เราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์นั้นทรงโปรดนำและพระองค์ทรงโปรดอวยพระพรคนหนุ่มสาวในการที่เขามีชีวิตที่เติบโตในทางของพระเจ้าเพราะเรารู้ว่า ในท่ามกลางคนหนุ่มสาวอนุชนนั้นก็มีทั้งคนที่มีชีวิตที่ติดสนิทกับพระองค์เติบโตในทางของพระเจ้ามากแต่ก็ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีบางคนที่เขาอาจจะยังไม่มั่นคงในความเชื่อเขาอาจจะมีชีวิตที่ยังอ่อนแอในเรื่องของความเชื่อขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดเมตตาขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดช่วยเหลือโดยพระองค์เจ้าค่ะ แต่พระเจ้าขอพระองค์ที่จะทรงโปรดเมตตาทรงนำให้ คนหนุ่มสาวที่เขาจะมีชีวิตที่เสริมสร้างซึ่งกันและกันในทางของพระเจ้าเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การนมัสการพระเจ้าการอ่านพระวจนะคำของพระองค์การอธิษฐานเสริมสร้างชีวิตซึ่งกันและกันให้เติบโตในเส้นทางของพระเจ้าเพื่อที่จะนำให้ อนุชน เขาจะมีชีวิตที่ เติบโตไปด้วยกันพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ที่ทรงโปรดเมตตานำพาต่อไปเพื่อที่คนหนุ่มสาวจะมีชีวิตที่เป็นพรแล้วก็อยู่ในเส้นทางของพระเจ้าถวายเกียรติพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าในเวลานี้เราขออธิษฐานขอการอวยพรที่มาจากพระองค์อธิษฐานร้องทูลต่อพระองค์ด้วยความเชื่อในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบพระคุณพระเจ้านะครับในหัวข้อต่อมาที่เราจะอธิษฐานร่วมกันนะครับขอพระเจ้าทรงปกป้องคนหนุ่มสาวนะครับในการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของการล่อลวงต่างๆหรือว่าอุบัติเหตุที่มักจะเกิดขึ้นขอพระเจ้าปกป้องให้คนหนุ่มสาวของพระเจ้าที่จะมีชีวิตที่ปลอดภัยนะครับเราอธิษฐานร่วมกันในหัวข้อนี้นะครับ ข้าแต่พระเจ้าในเวลานี้เรานึกถึงคนหนุ่มสาวพระองค์เจ้าค่ะ คนหนุ่มสาวก็เป็นช่วงวัยที่อยากรู้อยากลองพระองค์เจ้าค่ะเป็นช่วงวัยที่มีความ เสี่ยงในหลายๆอย่างพระองค์เจ้าค่ะทั้งในการดำเนินชีวิตทั้งในการที่เขากำลังเรียนรู้ โลกกว้างหรือว่าสิ่งต่างๆพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงปกป้องคนหนุ่มสาวในการดำเนินชีวิตทั้งในเรื่องของ อุบัติเหตุที่มักจะเกิดขึ้น ขอพระเจ้าที่จะทรงปกป้องคนหนุ่มสาวที่หากที่เขาจะห่างไกลจากสิ่งเหล่านั้นที่จะไม่มีอุบัติเหตุต่างๆเกิดขึ้นกับเขาพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าปกป้องคนหนุ่มสาวให้มีชีวิตที่ปลอดภัยจากเหตุการณ์อันตรายทั้งปวงพระองค์เจ้าค่ะและขอพระเจ้าที่จะทรงปกป้องคนหนุ่มสาวจากการล่อลวงต่างๆทั้งในการทดลองทั้งใน เรื่องสิ่งเสพติดเรื่องของสื่อออนไลน์ต่างๆทั้งในเรื่องเพศขอพระเจ้าที่ทรงปกป้องและยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่กำลัง ล่อลวงคนหนุ่มสาวให้หลงไปเดี๋ยวขอพระเจ้าปกป้องให้คนหนุ่มสาวที่เขาจะยึดพระเจ้าไว้ที่เขาจะพึ่งพาพระองค์ที่เขาจะไม่นำตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเหลือด้วยพระองค์เจ้าค่ะข้าพระองค์ร้องทูลต่อพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดนำคนหนุ่มสาวที่เขาจะมีชีวิตที่ปลอดภัยด้วยพระองค์เจ้าค่ะใน วันนี้เราขอบคุณพระองค์ที่เราได้อธิษฐานร่วมกันเพื่อคนหนุ่มสาวและเราก็เชื่อว่า พระองค์นั้นทรงสถิตอยู่กับเราพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดอวยพระพรขอพระเจ้าทรงเทพระพรของพระองค์อย่างมากมายมาเหนือชีวิตของคนหนุ่มสาวและในวันนี้ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคนหนุ่มสาวของพระเจ้าที่เขาจะมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักของพระเจ้าพระคุณของพระองค์และชีวิตของคนหนุ่มสาวจะเป็นที่ถวายเกียรติพระเจ้าเป็น แสงสว่างให้กับคนอีกมากมายพระองค์เจ้าค่ะเราขอบคุณพระองค์ขอการอวยพรที่มาจากพระองค์เราสรรเสริญพระองค์เราอธิษฐานร้องทูลต่อพระองค์ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่เราได้อธิษฐานร่วมกันเผื่อคนหนุ่มสาวนะครับ ก็ยังคงฝากพี่น้องที่เราจะอธิษฐานเผื่อคนหนุ่มสาวของพระเจ้าต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับค่ำคืนนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่เราได้เข้ามาอธิษฐานร่วมกันผ่านเพจอธิษฐานวิงวอนเพื่อประเทศไทยนะครับ ในช่วงท้ายนี้ก็อยากจะขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ ในการดำเนินชีวิตในการรับใช้พระเจ้าในการประกาศพระนามของพระองค์นะครับ เราขอพระเจ้าที่จะทรงปกป้องดูแลพี่น้องทุกท่าน ให้พี่น้องทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะขอลาพี่น้องไปก่อนแล้ว วันพรุ่งนี้เราจะมาเจอกันใหม่นะครับ เวลาเดิม สองทุ่มห้าสิบถึงสามทุ่มห้าสิบโดยประมาณนะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ